สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวข้าวเช้า เมื่อนี้ก็ มี ก้อยเนื้อ ลาบดิบ ลาบเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในลาบบ้านเฮานะครับ ลาบแล้วก็มีผัก เบิ่งแน่เนี่ย ผัก เก็บมาทั้งสวนเลยได้มาเนี่ยได้สลัดพวกสลัดพวกอะไรนะโอ้ยเป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งเด้อเลยนะ
ผักหนอกผักหนอก
ไออันนี้ก็ผักนอกบ้านเฮาเนี่ย
กระแยง
มีผู้ใดเคยกินนะบ่เนี่ยนะ ผักนอกเด้อผักนอกกระแยง
ผักสะแงง
ซีเล่า
ผักกระแยงเอาแหล้วบ้านบ้านข่อยห้องผักกระแยงอันนี้ผักซีผักซีลาว ผักทั้งสวนเลยมาเนี่ยนะไปเหมามาทั้งสวนเลย เด็กพ่อใหญ่นี่แล้วปลูกเองเลยนะ เพิ่นเพิ่นปลูกเอง ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ลาบ จวดพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ สุภูสุคน
จัดไป แซ่บอีหลีครับ มักแต่กระเทียมเลยวะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำเดียว
เอาไป อืมฮึ แซ่บแซ่บจ้ะ
เป็นตาแซ่บนะโอ้โหนะข้าวเหนียวฮ้อน ไป คนนะ มาเด้อมาเด้อครับ